สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวันนี้เรามาดูวิธีการสร้างแล้วก็ใช้งาน Dynamic Array กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมีarray ที่ใช้ int type แบบนี้นะครับ ผมให้มีประมาณสัก 3 ตัวเนี่ยครับ ผมให้มีแค่ 3 ตัวแล้วจากนั้นผมก็จะ assign address ตัวแรกไว้ที่ star p ตรงนี้นะครับ p นี่คือคิดง่ายๆ ย่อมาจาก pointer ครับผมขี้เกียจคิดอันอื่น แต่ว่าวิธีการจะเข้าหาข้อมูลของมันอะใช้งานยังไง อย่างที่เรารู้แล้วว่าเอา pointer เนี่ย ถ้าเราจะเข้าหาข้อมูล value มันเราต้องทำการ dereference มันใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเรา dereference ตัวแรกก็คือ p ใช่ไหม มันก็คือจำนวนตัวแรกนะครับ มันก็คือจำนวนตัวนี้ตัวที่ 1 ในถ้าหรือว่าจะเป็นแบบ p 0แบบนี้ก็ได้ เรามาดูวิธีแรกก่อนก็คือว่าการใช้ dereference ของpointer ตัวนี้ end line มันซะ ถ้าผมรันตัวนี้ผมก็จะได้ค่า junk value ออกมาถูกไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งค่ามัน ถ้าสมมุติว่าผมจะตั้งค่ามัน ผมก็ต้องทำการ dereference มันเหมือนกัน ก็คล้ายๆแบบvariable ธรรมดาครับถ้ามันเป็น int ใช่ไหมสมมุติว่าให้มันเท่ากับ 79 แบบนี้นะครับ ถ้าผมจะลองรันดูตรงนี้เราก็จะได้ 79 ออกมา ดังนั้นตัวที่2ล่ะ ตัวที่ 2 เราจะทำยังไง ตัวแรกไม่มีปัญหาใช่ไหมตัวที่ 2 เราจะทำแบบนี้นะครับตรงนี้มันเป็น pointer ถูกไหมครับ p อย่างเดียวเนี่ยมันก็คือ pointer ตัวที่ 0 ดังนั้นถ้าผมเอา p ไปบวก 1 p บวก 1 มันก็จะเพิ่มเข้าไปอีก 1 element ก็คือว่ามันจะไปอยู่ที่element ตัวที่ 2 หรือมันจะบวกไปอีก 4 ไบต์นะครับ เพราะว่า int ใน system เครื่องนี้อยู่ที่ 4 ไบต์แต่ว่าการบวกลบ pointer เป็นยังไง ผมจะมาพูดในวิดีโอถัดไป แต่ว่าในที่นี้มันก็คือว่า move ไปใน point ตัวที่ 2 นะครับ ถ้ามัน move ใน point ตัวที่ 2 ผมการ dereference มันก็คือว่าถ้าผม dereference มันปุ๊บ ผมก็จะได้คล้ายๆแบบ variable int ธรรมดาตัวหนึ่ง ดังนั้นผมจะต้องการให้มันเท่ากับ 82 แบบนี้นะครับ ถ้าผมให้มันเท่ากับ 82 เวลาผมจะเข้าถึงค่ามันอ่ะ ผมก็ทำการบวก pointer มันไปก่อนนี่นะครับ ก่อนอื่นผมไม่ต้องทำการใส่วงเล็บ แล้วก็บวกเข้าไปอีกหนึ่งก็คือว่ามันจะไปย้ายไปอยู่ตัวที่ 2 นะครับ แล้วผมก็ทำการ dereference มันทำไมผมจะต้องใส่ parenthesis ก่อนasterisk ก็เพราะว่าถ้าผมไม่ใส่ตัวนี้นะครับ ถ้าผมไม่ใส่วงเล็บก่อน มันก็จะหมายความว่า dereference p ตัวแรกซึ่งก็คือ 79 79บวก1ก็เท่ากับ 80 ใช่ไหมครับ ผมจะลองรันดูนะครับ ตรงนี้ผมก็จะได้ 80 เห็นไหมครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น precedence operator อย่างที่คุณทำในคณิตศาสตร์นะครับ ถ้าคุณเห็นวงเล็บ คุณจะทำในวงเล็บก่อนใช่ไหม ถ้าคุณทำในวงเล็บก่อน ตรงนี้ก็หมายความว่าเป็น address ของตัวแรกก็คือว่า p ตัวที่ 0 ดังนั้นถ้าเรามาบวกกับ 1 เราก็จะได้address ตัวถัดไป ถ้าเราได้ address ตัวถัดไปเราทำการ dereference มัน เราก็จะได้ค่าตัวที่ 2 เห็นไหมครับ ก็คือ 82 ถ้าผมรันตรงนี้ดูเราก็จะได้ 82 นะครับ ตัวที่ 3 ก็เหมือนกันง่ายเหมือนกันก็คือp บวก 2 เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัวถัดไป ตัวถัดไปนี่เท่ากับ 90 แต่ว่าคุณจะเขียน 90 นี้ยังไม่ได้นะครับ ผมขี้เกียจนิดหน่อย เอาตรงนี้เราให้ทำการ dereference มันก่อน จากนั้นก็ให้เท่ากับ 90 แบบนี้นะครับ ถ้าผมจะลองรันดูตรงนี้ก็เหมือนกันง่ายๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้วิธีการเข้าถึงของ element ของ dynamic array แต่ละอัน แต่ว่ามีวิธีอีกอย่างหนึ่งที่ง่ายกว่า ก็คือว่าคุณทำการเข้าใช้เป็นแบบ array เลยนะครับ ถ้า p ก็คือ p 0แบบนี้นะครับ ถ้า p 1ก็คือ p 1เห็นไหมครับ คล้ายกันมาก p 2ก็คือ p 2เห็นไหมครับ ถ้าผมต้องการไอปริ้นค่า p 2ก็แค่ p 2แบบนี้นะครับ จะลองรันดูผมก็จะได้ 90 เหมือนกันนะ ถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น 1 ผมก็จะได้ 82 นี่นะครับ รันดูก็ได้ 82 จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติว่าผมเอาแค่ p บวกบวกแบบนี้นะครับ ก็หมายความว่า p เท่ากับ p บวก 1 แบบนี้ครับ ถ้าผมจะลองรันดู p 1ตอนแรกเราได้ 82 ใช่ไหม แต่ว่าถ้าผมลองรันตัวนี้ดูปุ๊บ ผมได้อยู่ที่ 90 แต่ว่าถ้าผมไม่มีบรรทัดนี้นะครับ ผมจะลองรันดูผมก็จะได้ 82 เห็นไหมครับ ที่เราตั้งไว้ มันเกิดอะไรขึ้น เรามาดูตรงนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ p ตัวเนี้ยก็คือ pointer ที่เราสร้างมาใช่ไหมมี3อันก็คือ 0 1 2 ถ้าสมมุติว่าผมเอา p ไปบวก 1 ก็หมายความว่า p เนี่ยมันคือ dynamic array ใช่ไหมมัน point อยู่ที่ 3 ตัวถูกหรือเปล่า นี่ไงที่เราตั้งไว้ p เนี่ยมัน point ไว้ที่ int อยู่ที่ 3 ตัว สมมุติ ตรงนี้เป็น int นะครับ 1 2 3 ถ้าผมเอา p ไปบวก 1 มันก็คล้ายๆกับว่า p เลื่อนมานี้ 1 อัน ตึ๊บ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 แบบนี้นะครับ ถ้า p เลื่อนมานี้ 1 อันปุ๊บ ดังนั้น p 0ตัวแรกเนี่ยก็จะเท่ากับตัวนี้เห็นไหมครับ เพราะว่าของเราเป็น 79 82 แล้วก็ 90 ถูกไหมครับการตั้งค่าตัวแรกเนี่ย p ของเราอยู่ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่นะ 90 90 แล้วตรงนี้ก็เป็น 72 แล้วตรงนี้ก็เป็น 69 แบบนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าผมเอา p ไปบวก 1 เนี่ย มันก็จะบวกตรงนี้มาที่ 1 ถูกไหมครับ มันก็จะบวกตรงนี้มาที่ 1 ปุ๊บ เห็นไหมครับ จาก p 1 p 1ตอนแรกมันอยู่ที่ 72 ไงพอผมบวก p เป็น 1 ดังนั้น p 1ตรงนี้มันก็ย้ายมาที่ 90 ถูกไหมครับ มันก็ย้ายมาที่ 90 ถูกไหมดังนั้นมันตรงนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราได้เป็น 90 ที่เรารันตรงนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเป็น p บวก1เนี่ย เราก็จะได้เป็น 90 ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น p บวก2นะครับ p บวก2เราจะได้ p 1เป็นอะไร นี่นะครับ ก็คือตรงนี้มันคือ 0 ใช่ไหมครับผมบวก 2 ก็คือบวก 1 บวก 2 ดังนั้น p 1กับ p 2ของเราก็จะเป็น junk value ใช่ไหมครับ แล้วก็ p 0ของเราก็จะได้ 90 เนี่ยนะครับ p 1กับ p 2ของเราเป็น junk value ถ้าผมจะลองรันตัวนี้ดู มันจะเป็น junk value เห็นไหมครับ แล้วก็ p 0ของเราก็จะกลายมาเป็น p 0ของเราก็จะกลายมาเป็น 90 นี่นะครับ น่ะเห็นไหมครับ โปรแกรมนี้มีข้อผิดพลาดอย่างมหันต์อันนึง ช่วยผมคิดหน่อยสิครับว่าคืออะไร ถูกแล้วครับ ผมขอ allocate memory แต่ว่าผมไม่ได้delete มัน ดังนั้นในเมื่อจบโปรแกรมเนี้ยmemory ผมก็จะ leak ไปเรื่อยๆ หมายความว่าถ้าผมรันโปรแกรมนี้หลาย ๆ ครั้งเนี่ย บางทีเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมอาจจะบอกมาว่าผมมีแรมไม่พอแบบนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าWindows 7 ทำงานไม่ดีพออย่างนี้นะครับ แต่ว่าทาง OS เขาก็ทำการพยายามจัดการเรื่อง memory แล้วแหละ แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นโปรแกรมเมอร์เราก็ต้องทำการเก็บกวาดความสะอาดหลังจากที่เราทำงานเสร็จเหมือนกัน ดังนั้น ผมก็จะต้องทำการ delete ตรงนี้นะครับ ในเมื่อเรา allocate เป็นบล็อก เราก็จะต้อง delete เป็นบล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ delete p แค่นี้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะ delete นี่นะครับ คุณมาดูว่าเรากำหนดให้ pointer move ไปอยู่ที่ 2 ถูกไหมก็คือว่าเรา move มาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะทำการ delete แล้วก็ต้องทำการ move pointer back มา to ที่ origin ของมันตรงนี้ก่อนนี่นะครับ ดังนั้นผมก็จะ p ของผมเนี่ยก็จะเท่ากับ p ลบ2แบบนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับโปรแกรมของเราก็จะทำงาน clean สะอาดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าผมลองรันโปรแกรมนี้ดู แล้วก็จะทำงานถูกต้องทุกอย่างเหมือนกันเอาแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น p ใหญ่ ตรงนี้เป็น p เล็กก็พิมพ์มาได้ยังไง นี่นะครับ จะลองรันดู ครับผม เอาละครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับ จะมาพูดในเรื่องของ pointer arithmetic ก็หมายความว่าการบวกลบ pointer แล้วก็ array นี้มันจะบวกลบกันเหมือน pointer จริงๆหรือเปล่าที่ผมบอกว่าตรงนี้มันคล้ายๆกับ array แต่ไม่ได้บอกว่ามันเหมือนกับ array ซะทีเดียวนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ